บัดนี้สันสิอวยพรให้ศรัทธาไทยทุกท่าน ผู้ที่มาทำทานหว่านกุศลแจกไว้สันสิได้ส่งพร สาธุเด้อเจ้าอย่าได้เดือดร้อนสรรพสิ่งแนวใดขอให้สมพรไสสู่อันเด้อเจ้า เจ้ามาเอาบุญบ่มาเล่นเห็นบุญแล้วทันใจจั่งแม่นเจ้าดีหลายน้อพ่อออกแม่ออกทั้งครอบครัวเพิ่นนี่ดีแท้อีหลี อาตมาสิขอไขกล่าวสิสู้สวยอำนวยพรให้เพิ่นอาวรณ์สุขทุกข์ภัยให้หายเสี้ยง อย่าได้เคืองคำฮ้อนอาวรณ์ฮ้อนเฮงใจเจ้าใสเปล่งปลั่งอย่ามียามสิเศร้าเหงาหัวแต่อย่างใด คันเจ้าเที่ยวอยู่ใต้มนุษย์โลกสงสารให้ชื่นบานในชีวิตคิดหยังให้สมแม่ง ถึงยามแลงหรือยามเช้าให้ซื้อง่ายขายดีเป็นเศรษฐีขายของมั่งมีเงินล้าน ทานทำทานคราวนี้ให้มีบุญหนุนส่งใจประสงค์แนวใดขอให้ลุลาภได้ คือพรแก้วทุกประการ เจ้าทำนาขายข้าวขายเอาปีละหมื่นให้สนุกราบรื่นสูงขึ้นคู่สู่แนว ขอให้เพิ่นคล่องแคล่วในหน้าที่การงานประกอบการแนวใดให้โชคหมานแนวนั้น แม่นทำนาขายข้าวปีละสองสามแสนให้เจ้าได้คู่สู่แห่งอันว่าแล้งและท่วมนาเจ้าอย่าได้มี ให้สุขีไปหน้าโรคาให้หายหัวให้หายส่วงเจ็บสันหลังหรือ หยาบส่วงให้หายเกลี้ยงคู่สู่แนว เจ็บนำแอวนำเส้นมึนเป็นลาลอยโรคผอมแห้งผอมจ่อยอหิวาทายท้องอย่ามาต้องให้ส่วงเซา ด้วยอำนาจที่เจ้าทานปัจจัยให้สู้ซอยทานปัจจัยผู้ละน้อยให้บุญกุมก่อกวม คุณพระพุทธให้แวดล้อมพระธรรมทรงอภิบาลพระสงฆ์มาบันดาลให้โลคาหายสบายเนื้อ ยามเมื่อเมื่อถึงบ้านอย่ามีมารมาพาเทวดาก็ให้ยกย่องย่อท่านชื่นชม ขอให้เพิ่นนั่นมมวิตจากโลคาป่าปังเวนอย่าได้เวียนมาไกล เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้เต็ม ลูกดกหนาควายไถนาเต็มถุนพอคุณเจริญแล้ว คันเจ้ามีวัวก็ให้เป็นวัวแมวแนวดีจักร้อยคู่เจ้าเลี้ยงควายเลี้ยงหมูให้มันเต็มไต้เล้าให้ตัวเจ้ามั่งมี เป็นเศรษฐีเงินล้านให้มีหมานใช้จ่ายเจ้าซื้อควายมาขายทางกำไรก็ให้ได้ตัวเจ้าให้ร่ำรวย เงินขายควายขายข้าวขายปอขายไก่กำไรขายอันใดเงินให้ไหลหลั่งเข้าตัวเจ้าอย่าเก่าหมอง กับทั้งพี่และน้อง เฮือนเพิ่นให้มีสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีมาต้อง ให้มีของมีข้าวของกินสินจ่าย มีความสุขหลายๆ พร้อมผัวเมียและลูกเต้าหลานหล่อนคู่สู่คนนั่นดอกนาศรัทธาโยม